เด้พี่น้อง สุขุสุคนมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันสบายดีกันสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะ เพื่อนก็สบายดีอยู่จ้ะมามากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันนี่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่อีกแล้วนี่ อันก๋วยเตี๋ยวอันกระดูกหมูพี่น้องกระดูกหมูแล้วก็อันลูกชิ้น แล้วก็ไก่ ดูนะลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวข่อย สุดยอดเลย ปรุงแล้วเด้นี่ปรุงแล้วปรุงแล้วพี่น้อง บ่ใส่น้ำหลายปานใดเพราะว่าบ่ค่อยมักน้ำไง มักเส้นมักตอนไหม มึงมึงเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่นิ่มสุดยอดเลยพี่น้อง นะ ฮ้อนๆ เป็นตาแซ่บเนาะจ้าเนาะ สุดยอดเลยเบิ่งหมูข่อยกระดูกหมูข่อยต้มย่างเปียเลยก็นะ อื่นน้ำลายพี่น้องเพราะอย่างมันหอมอืมมันหอม เอาอัน มื้อนี้เขาบ่มีผักอันนั้นเอาถั่วงอกใส่บ่ถั่วงอก ถั่วงอกก็ซื้อมาดอกพี่น้องว่าเป็นถั่วงอกเฮ็ดเองยังบ่ทันได้กล้าเฮ็ดอยู่ถั่วงอกก็ได้ อืมใส่อีกจักหน่อยก่อน เอาไปก่อนบัดนี้อืมห้อยทั้งนี้เอา เห็นแต่ถ้วยก๋วยเตี๋ยวก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ว่าใส่ไปเลย คนบัดนี้โอ้ยมันเข้ากัน อืม เหี่ยออกก็มี เหี่ยออกก็เก็บใส่คือเก่าบ่มีใบอั่น บ่มีใบ โหระพาเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันขาดตลาดไงขาดตลาดก็เลยบ่ได้ ใบโหระพามากินกับเนี่ยโอ้ยหอม สุดยอดเลย ผู้ลางคนมันก็กินกับกะปิกับบักพริกเนาะจ้ะเนาะ ข้อยก็บ่กล้ากินพริกนะตั้งแต่ซ้ำนี่ก็แดงปึ้งลึงเลยเห็นบ่นี่แดงปึ้งลึงเลยเห็นบ่มันพี่น้องเบิ่ง เต็มถ้วย แดงปึ้งลึงแล้วพี่น้องมันก็สิกินทั้งกินทั้งไห้คือว่าล่ะ ชิมก่อนชิมก่อน โอ้แซ่บ แซ่บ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  มามามากินน้ำกันค่ะพี่น้องเบิ่งเส้นมัน เส้นมันเหนียวนุ่ม ยาวบ่ อืม แฟนคลับถามว่ายายบ่กินกะปิติเฮ็ดน้ำปิห้ำเฮ็ดหับโอ้ยบอกก็สิว่าผิดอืมอย่าว่าก็ได้จ้าเขาว่าผิด <laughs> เว้าหยังก็ว่าผิดยามนั้น <laughs> แฟนคลับว่ายายจะบ่กินอ่ากะปิบอกว่าซั่นว่าเฮ็ดน้ำพริกกะปิกินในเปียงว่าซั่นว่าสิสิแซ่บว่าซั่นว่า เดี๋ยวก่อนมื้อหรือมื้อใดก่อนเนาะจังจังสิกินเนาะจ้าเนาะจังเฮ็ดกินเนาะ ใจเย็นๆเนาะมักอยู่จ้ามักอยู่น้ำพริกกะปิวันนี้อัน อันหยังก็ทอดปลาทูเนาะจ้าเนาะอู้ยสุดยอดเลยเนาะกินกับข้าวข้าวเจ้าเนาะเดี๋ยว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  อืม อืม เส้นยาวค่ะ เหนียวนุ่มเลือด ยอดพี่น้องสุดยอด มามากินน้ำกันจ้ะมีอย่างกับมาโฮมกันเนาะมากินพร้อมกันมันจังสิแซ่บเนาะจ้ะเนาะ กินไปว่ากันไปเนาะมันจังแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวนี้ออกก่อนมันเคี่ยมก่อน อืมมา อืม อืม อืมพี่น้อง แซ่บ แซ่บบ่บันจิบันยังนึกหลาย แซ่บโพดแซ่บโพ กินอิ่มแล้วมาเล่นพูมกันวะ แม่จะตัวผู้ไปให้ละวะ มาอีมาเล่นพูน้ำกันดวลกันพี่น้องผู้ใดสิเก่งกว่ากัน อืมค่อยเล่นแพ้ทุกเทียแหละพี่น้องเอ้ยย่ำไหนก็ได้ แพ้ประจำพี่น้อง อืมอืม แบบ เผ็ดแล้ว ว้าเผ็ด ไม่เป็นใส่บักพริกเดียว ใส่น้ำส้มอืม น้ำส้มนะ อันนี้บักพริกอยู่หั่นว่าเผ็ดแห้งขอให้พวกเจ้าเบิ้งหน่อยละมันก็สีเบิ้งบักพริก เดี๋ยวเห็นมันเนาะบักพริก เป็นแดงๆบักพริกอืม อันก็ซื้อบักพริกที่บักพริกบดมาแม่จ้า วันนี้เอามาน้ำส้มสายชูมาเทใส่นี่นี่มันอยู่ในนี่มันก็จะให้เบิ้ง เผ็ดพี่น้องเผ็ดครับเผ็ดเนี่ยอืมบักพริกจีนพี่น้องอืม พริกจีนเผ็ดดอกกระแดโอ้เผ็ดแห้ง บักพริกก้นสั้นพี่น้อง นี่เห็นปะ อืมพริกคนสั้นก็กะสิใส่ก็ใส่น้ำอัน น้ำส้มสายชูเห็นปะ เพิ่นเพิ่นตำเพิ่นบักบักพริกอันนี้เพิ่นตำเนาะเพิ่นบดเพิ่นบดเพิ่นใส่กล่องไว้ขายเอาใส่ขวดโหลไปขายไหมจ๊ะ นี่จะพริกล้วนๆแบบนี้เขาไปซื้อมาเขาก็เอามาใส่ แบ่งครึ่งได้จ้ะว่ามันใส่มันบักพริกเมิดขวดเด้ เต็มขวดแบ่งครึ่งเอาเอาน้ำส้มสายชูมาใส่ไปดิเวลาตักใส่นี่แม่เผ็ดพี่น้องเผ็ดแห้งเผ็ดอีหลีอีหลอพริกอีมันเผ็ดกระดอกกระเด ลืมข้าวไหมก็คน เมื่อกี้มันจะตักแต่น้ำส้มใส่เนาะมันลืมข้าวเขาคนคนเหมือนแบบพริกขึ้นบัดนี้โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไม่อยากพาก แซ่บอยู่พี่น้องมันเผ็ดมันว่าสุดยอดเลย กินเผ็ดบ่ค่อยได้แต่หมูกันพี่น้องกินเผ็ดบ่ค่อยได้แต่ว่ามักมักเฮ็ดเผ็ดอีหยังก็สั่งมัก แต่ว่าก็คือสิบ่กินเผ็ดเท่าพวกเจ้าดอกเนาะเห็นบ่ อืม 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 เห็นแฟนคลับโพสต์ โพสต์รูปตำบักหุ่งเปิดฝนตก ทั้งฝนทั้งลมโพสต์รูปตำบักหุ่งโพสต์นั่นโพสต์นี่ลงเฟซเนาะโอ้เห็นแล้วแดงจึงคืงว่ามันตำบักหุ่งหรือตำบักพริกพวกเจ้าแหมเปิดงึดหลายพวกเจ้าก็กินได้บ่แสบดากบ่อืมแต่ก็กินซ้ำนี่ก็แสบดากบ่แห้งหรอกอืม อือฮึ ยินบ่ มันบักเห็บตกบ่ บ่ตกบ่ตกกันเม็ดฝนเม็ดใหญ่ซื่อ ตกซุมื้อรถฝนก็ได้ ตกว่าเป็นเวลาเวลาทั้งฝนทั้งลมทั้งหยังบ่ฮู้อู้ซุมื้อเลย พุ่นน่ะได้ยินบ่ปกปิกปกปิกทั้งหลังคา ถ้าบักเห็บลงกี่ทายพวกเจ้าเบิ่ง ซุปีบักเห็บลงปีนี้เขาบ่ทันได้เห็นบักเห็บอยู่ เห็นอยู่หน่อยๆแม่ใจเม็ดน้อยๆทุกปีนี่โอ้ยเม็ดทอหัวหัวโปรตีนหัวโปมือเม็ดใหญ่อืม เผ็ด ขออนุญาต ขออนุญาตล้างไม้แป๊บนึง ทั้งกินทั้งยางหรือว่าออกกำลังกายไปหน่อยต้องบ่อ้วน ล้างไม้ล้างไม้ เออ แต่แท้ เผ็ดบะลำบะเรือ เผ็ดเงาเป็นว่า เผ็ดบะลำบะเรือเผ็ดเงาอู้ฝนตกฝนตกแต่ตกว่านะเจ้าเนาะ อืมแถวบ้านเฮาพะเยาน้ำท่วมนะเจ้าล่ะน้ำท่วมละอ่อนละอ่อนไปโรงเรียนบ่ได้บ่น้ำท่วม ต้มใจท่วมว่าบัดเดี๋ยวนี้ใครบ่ท่วมแล้วก้าบ่เดือนเดือนที่แล้วนะท่วมท่วมละอ่อนไปโรงเรียนบ่ได้เลยบ่แถวดอกคำใต้ท่วมแต่ท่วมมาทุกปีเลยนะเจ้าดอกคำใต้อ่ะ ลำ แฟนข่าวว่าอู้เหนือให้ฟังฟ่องอืม เคยฟังเหนือภาษาบ้านเฮาอีก เจ้า อู้เหนืออีสานอู้ใต้ก็ว่ากับแต่เนาะเจ้าเนาะอู้ไทยกับ ผู้ไทยบ่ได้กับบ่พลื้อเนาะเจ้าเนาะอืม บ่พลื้อบ่พลื้อ หักกันไว้เนาะเจ้าเนาะ ล้ำ อยากกินนะเจ้าเนาะอยากกิน แถวบ้านเฮานี่กินน้ำเงี้ยวนะเจ้าน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นเส้นอ่า หนุ่มเส้นก็ว่ากันไปนะเจ้าเนาะล้ำเนาะ ครบเครื่องบอกครบเจ้ากับบอกขยากยะนะเจ้าน้ำเงี้ยว น้องไทยว่าใครอยากกินอ่ะ น้ำพริกอ่อง แม่เนี่ยน้ำพริกอ่องที่น้องกินจิ้มอีก นี่บ่ได้ยากเจ้า อย่างไรคะ กำเดียวมากมาถึงนาทีไปอืม ไปมิซีรี บ้านปล่อยเอียนลงตุ่มงึดไหล อือ ล้ำ พักใส่แหมก่อน ใช้จะใช้มดตัวนะเจ้าเจ้าอืมอย่าว่ากันนะเจ้ามันล้ำ อืม ว่ากันบ่ ไปไกลๆเอาพริกไปไกลๆตัว คนคนเจ้าคนให้มันเข้ากัน จะได้เข้าหน้ามันไง ได้บะจืดไงเข้าใจก็ อืม เจ้าเจ้า สุดยอด เป็นต่อ ปีนี้หนาวเหมือน ออสเตรเลียเมลเบิร์นหนาวเหมือน ทุกปีหนาวจะหมดแล้วนะจะเป็นช่วง ใบไม้บานเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว น้องจะเอา เอานี่ให้ฟอบดีว่ากันเนาะจ้าเนาะทั้งกินทั้งอู้ทั้งอันยังก็ว่ากันไปน้องจะเอานี่ให้ฟอน้องมีอย่างให้ฟองามงาม เป็นอันนี้นะเจ้าเป็นอ่านี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันกล้องคำเป็นดอกไม้นะเจ้าว่าฝนตกมันอยู่ดอกไม้งามป่ะเจ้ามันกำลังบานนะเจ้าอืมอืมก็อุ้ยอันอย่างไหนอันอย่างปิดกล้องเนาะเดี๋ยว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 ก็กำลังบานเจ้างามก็หอมหอมดอกนี่ดอกอะไรอย่างบ่ฮู้ดอกเออเออดอกไอ้ดอกเอ่อดอกกุหลาบเจ้าดอกกุหลาบดอกกุหลาบน้อยนะเจ้าบานเหมาะเนาะสุดยอดเลยอืมอุ้ยเอาละอุ้ยมันก็ทั้งกินทั้งอู้ทั้งย่างทั้งหยังกับบ่ฮู้อืมบ่ดีรำคาญน้องตินะเจ้าฮักกันไว้เจ้ามีหยังกับมือกันฟอบ่หันดอกไม้มันสวยมันงามนะเจ้าเอามาให้ฟออืมอันนี้ก็เย็นหมดละอืมเหมาะอืมอืมเอาหมูเปื่อยเนาะเปื่อยแต่เปื่อยแบบอืมสุดยอดเลยแซ่บพี่น้องเฮ็ดกินเด้อเอาสูตรข่อยเอาสูตรข่อยเอาสูตรข่อยจังแซ่บอืมแซ่บแซ่บแซ่บกระดูกอ่อนอืมอืมเดี๋ยวพี่น้องเลยสุดยอดสุดยอดสุดยอดดูสแมนแตนเลยอืมว่าเสียงสุดมันนะมันหลาย แซ่บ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  บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ เพราะนั่งเอียงเลยปะ กัดโดนกระดูกแขวหักนั่นเป็นรอยยิ้มฟ้าขาดพวกเจ้าเบิ่งอีก ถ้าบ่เห็นข่อยเฮ็ดคลิปกินให้พวกเจ้าเบิ่งแสดงว่าข่อยไปหาหมอหมอฟันนะจ๊ะเด้อแขวหัก ว่าโอ้ยายชมพู่ไปใส่คือบ่ไม่กินให้เบิ่งน่ะคิดฮอดเด้สบายน่ะเป็นว่ายายชมพู่แขวหักพี่น้องอืม เฮ็ดแขว งึดหลาย กินแต่กระดูกหลายอืม ว่าเรื่องเฮ็ดแขวอีหลาไหม อีหลามีเขี้ยวเนาะอีหลามีเขี้ยวอยู่ข้างๆข้างซ้ายข้างขวาผมจำได้ นี่คือข้างขวามึง เพิ่นบ่มักบัดนี้ เพิ่นสิพอเพิ่นพาไปดัดแขวงึดหลายพอเพิ่นก็เลย เป็นบ้าทั้งลูก นัดหมอวันจันทร์นี่แหละจ้าสิให้หมอไปตรวจเบิ่งสิไปดัดแขวซั่นโอ๊ย ว่าแขวมันไม่มันไม่เขี้ยวเด้อลูกมันงามเด้อซั่นดอก ลาวบ่มักว่าซั่นว่านะ เราจะเลี้ยงให้แม่เสียเงินเนาะซั่นดอก